กราบสบายดีสวัสดีครับพี่น้องท่านที่รับชมนะครับตอนนี้บับจะ กำลังจะไปเที่ยววัดพระแก้วนั่นเองครับเป็นครั้งแรกที่รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศพร้อมกันนะครับพี่น้องว้าว
ตอนนี้ก็คือพี่เข้ามารับบับที่หน้าปากซอยเขตบางบัวทองนนทบุรีนั่นเองครับแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่กทมครับผม โอ้โหเส้นทางในแบบ สุดยอดพี่น้อง วิ่งเต็มที่เลยนะครับ มันมีหลายเส้นทางนะครับมีข้างบนข้างล่างไว้ว่าสลับซับซ้อนกัน เหมือนกับงูนอนขดอยู่อย่างนั้นนะครับ แบบมีหลายเส้นทางให้เราเลือกใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด่วนแล้วก็ทางธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีเกาะกลางถนนแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับมันก็เป็นการรักษาระบบนิเวศนั่นเองครับทุกคน ถ้าจะเป็นคอนกรีตหมดมันก็แบบเสียความเป็นธรรมชาติเนาะ ต้องรักษาความเป็นธรรมชาติไว้นะครับ มันจะดีแล้วก็เป็นการรักษาโลกรักษาระบบนิเวศไปด้วยนะครับผม โอ้โห สุดยอดดีใจมากๆแล้วก็ปลื้มใจสุดๆนะครับที่พี่เขาจะพาบ๊อบไปเที่ยวนะครับ ก็คือที่วัดพระแก้วนั่นเองต้องไปตั้งแต่เช้านะครับไม่อย่างนั้นก็คนเต็มเราอาจจะยุ่งยากแล้วก็ คนเยอะมันอึดอัดเนาะ ต้องไปตั้งแต่ตอนเช้ายิ่งดีนะครับเพราะว่า แปดโมงครึ่งเริ่มเปิดนะครับ ที่เที่ยวในกทมมีเยอะมากนะครับพี่น้องก็คืออยากไปเที่ยวให้มันครบแต่ว่ามันไม่ครบนะครับอีกอย่าง <laughs> งบไม่พอนั่นเองครับทุกคน ก็คืออยากไปเที่ยวกลางคืนนะครับกลางวันก็ไปบ่อยๆอยากล่องเรือ แม่น้ำเจ้าพระยากลางคืนแล้วก็อยากขึ้นสกายวอล์ก ตึกที่สูงที่สุดในอ่ากรุงเทพนะครับ แต่ว่ารายจ่ายมันสูงอะครับ <laughs> ถ้าได้เที่ยวแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเป็นบุญตาวาสนาที่ได้มากรุงเทพก็แบบดีใจสุดๆปลื้มใจสุดๆนะครับเป็นความฝันในวัยเด็ก ว่าสักวันหนึ่งต้องมากรุงเทพให้ได้นะครับตอนนี้ก็คือ ความฝันได้กลายเป็นจริงแล้วนะครับทุกคน โอ้โหสุดยอดหลายคนอยากมาแต่ไม่ได้มานะครับ น้อยนักน้อยหนาจะได้มานะครับทุกคนนอกจากเสียว่ามาทำงานถึงมาได้ แต่แบบโชคดี มากๆนะครับ เห็นไหมครับทุกคนข้างหน้านี่ก็คือสะพานลอยนั่นเองครับในกทมมันจะมีเยอะนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันแม้แต่อำเภอที่อยู่ห่างไกลติดชายแดนก็ยังมีเหมือนกันนะครับเขาทำมาเพื่อความสะดวกสบายให้แก่การเดินข้ามถนนของประชาชนเนาะถ้าว่ารวมข้ามถนนบนทางรถเนี่ย มันจะอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ก็คือการแก้ไข ที่แบบ มันยืนยาวแล้วก็ดีต่อผู้คนนะครับที่สัญจรไปมานะครับ ที่นี่ก็คือถนนหลักในใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ ทุกคนเห็นไหมการประดับประดาการตกแต่งสวยงามนะครับ กลางวันยังขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนจะแบบสวยงามมากๆนะครับ อยากไปตอนกลางคืนจัง แต่ว่าไม่มีเพื่อนไปนะครับ ถ้ามีเพื่อนไปก็โอเคอยู่นะครับ ภาพบรรยากาศระหว่างกลางวันแล้วก็กลางคืนมันจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันเทศกาลที่สำคัญสำคัญมันจะแบบยิ่งใหญ่สวยงามมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมตรงนั้นก็คือ พระแก้วนะครับเนาะหอพระแก้วที่กรุงเทพนะครับบ๊อบจะไปตรงนี้นะครับ ทุกคน มีใครเคยไปบ้างครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่จะได้มากราบไหว้ พระแก้วมรกตที่กรุงเทพมหานครนะครับ เคยดูคนอื่นไปแต่ว่าอิจฉาเขาจังแบบว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปไหมตอนนี้ก็คือได้มานะครับ สมใจ จริงๆนะครับเนี่ย มาแต่ตอนเช้าเลยเนี่ย เดินทางมาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าๆ เพราะว่าถ้าเรามาช้าไปคนจะเยอะคิวมันจะแน่นนะครับ เวลาเขามันจะลำบากมันจะยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็คือเป็น
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยมันคืออะไร มันก็คือความเท่าเทียมของประชาชนในประเทศในการประกอบความคิดความเห็นแล้วก็วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลนั่นเองครับ
บ๊อบได้ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ที่มันเจริญหูเจริญตา แต่ว่าทางที่ดีถ้ามีแม่ไปด้วยก็คงจะแฮปปี้นะครับ เสียทีที่แม่บ๊อบสุขภาพ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ก่อนที่จะเข้าชมวัดพระแก้ว ตอนนี้พี่เขากำลัง ขับรถ วนไปหาที่จอดก่อนนะครับ เพราะว่าจอดรถไว้แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีที่จอดรถนะครับ ทุกคนไปกันเลยนะครับ ที่นี่คือสนามหลวงนะครับทุกคน เคยดูในทีวีแล้วก็ในคลิปหลายๆคนลงตอนนี้ก็คือ มายืนตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียดายแบบว่าไม่ได้พาน้องดาวมาเนาะเพราะว่า น้องดาวติดงานต้องทำงานทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ถ้าหยุดก็จะหยุดเองแค่นั้นเองนะครับ บ๊อบก็เลยมากับพี่เขาครับ สนามหลวง สนามหลวงเป็นสนามใหญ่ หลวงก็คือใหญ่นั่นแหละครับภาษาไทยภาษาลาวมันก็เหมือนกันครับ คือภาษาลาวจะว่าเดินธาตุหลวงธาตุหลวงก็คือเป็นธาตุใหญ่จะออกมาหลวงนะครับ พี่เขาพามานะครับถ้ามาคนเดียวคงไม่ถูกทางมั้งเพราะว่ามันเป็น ใจกลางกรุงเทพนั่นเองทุกคน กาดำมีเยอะอย่างนี้ด้วย วันนี้จะไปเขาชมวัดพระแก้วนะครับทุกคน เป็นบุญตาวาสนา ถึงได้มานะครับ ผู้คนหลั่งไหลทุกสารทิศนะครับโดยเฉพาะก็ คนต่างชาติเนี่ยจะเยอะนะครับ คือคนจีนจะเยอะกว่าเป็นพิเศษนะครับเนี่ย เพราะว่าคนจีนทุกที่ที่ไปก็เจอคนจีนนะครับ จีนไม่ว่าจีนจะอยู่ในลาวจีนอยู่ในไทยที่ไหนแบบ จีนมันโคตรเยอะเนาะ มีจีนดีแล้วก็จีนเทา อันนี้เขาก็เตรียมจะจัดงานนะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมั้งครับ หรือว่า ตอนเย็นนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ
อาคารที่เห็นตรงกันข้ามกับถนนตรงนี้ครับมันคือศาลฎีกาแต่บ๊อบไม่รู้ความหมายศาลฎีกามัน คือศาลตัดสิน คดีหรือเปล่าครับใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ เพราะว่าบ๊อบไม่รู้อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ
เพราะดอกกล้วยไม้งามขนาด ข้างนู้นก็สวยงามดีครับ ว้าว สวยงามมากนะครับ สุดยอด
ว้าวทุกคน <laughs> คาดไม่ถึงว่าบ๊อบจะมีวันนี้ได้นะครับ ก็คือวันที่ได้มาเหยียบสนามหลวง แล้วก็ได้มองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามก็คือหอพระแก้วนั่นเองทุกคน
คนเริ่มเข้าคิว
ก็คือผู้คนกำลังไล่มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ พี่น้อง ดอกไม้แบบสวยงามการประดับข้างนอกเนาะ ผู้คนก็มาถ่ายรูปเก็บคลิปเก็บภาพบรรยากาศดีๆงามๆมาฝากที่บ้านหรือว่าลงโซเชียลอวด เพื่อนอวด <laughs> พี่น้องนั่นเองครับ เราก็เป็นคนหนึ่งนะครับ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มา ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่นี่ก็คือใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นเองครับทุกคน แล้วก็จะไม่มีตึกสูงระฟ้านะครับ มันจะมีเฉพาะอยู่แถวนอกใจกลางกรุงเทพที่มีสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ
คนเยอะมากดูดิ ทยอยเข้าตั้งแต่เช้าเลย จีนซะส่วนมากนะครับ
แปดโมงครึ่งนักท่องเที่ยวก็ทยอยกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ถ้าสายๆนิดหนึ่งคนก็จะเยอะกว่านี้นะครับ เขาก็พากันมาตั้งแต่ก่อนเวลานะครับ
คือตำรวจต้องตรวจความปลอดภัย ก่อนจะเข้าด้านในนะครับ คนต่างชาติต้องซื้อตั๋วนะครับ สำหรับคนไทยเข้าฟรีครับ
เข้ามาด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็คือด้านในรอบนอกวัดพระแก้วนะครับ ไม่ใช่ด้านในวัดพระแก้วนะครับ การจัดระเบียบแล้วก็การตกแต่งแบบสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ครับ
ซื้อตั๋วครับ ต้องซื้อตั๋วเข้าชมนะครับ ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยครับ ซื้อตั๋วที่นี่นะครับ ห้าร้อย อืม
หนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ต้อง
ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ คนต่างชาติเราต้องซื้อตั๋วนะครับ
ก่อนที่บ๊อบจะเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ๊อบแล้วก็แก่ท่านผู้ชม ก่อนอื่นบ๊อบก็ต้องเก็บ ภาพบรรยากาศที่ดีงามด้านนอกทุกมิติทุกตารางนิ้วให้ทุกคนได้ชมความสวยงามนะครับเพื่อเป็นบุญตาวาสนานะครับว่าครั้งหนึ่งเคยมาที่หอพระแก้ว ที่กรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับไว้เป็นความทรงจำดีๆ ว่า ครั้งหนึ่งเคยมาที่นี่นะครับ ขนาดด้านนอกนะยังสวยงามขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
สาวฝรั่ง
ขนาดว่าเดินทางมาแต่เช้าเลยนะเนี่ยแต่ว่าพอเข้าไปอ่ะคนก็อยู่ด้านในกันเยอะแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โหแบบผู้คนหลั่งไหลทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปอเมริกา ออสเตรเลีย ทุกๆประเทศนะครับก็จะ มุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทยนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามหลากหลายรูปแบบให้ผู้คนได้เลือกเที่ยวเลือกชมนั่นเองครับเพราะว่ามันจะ ตอบโจทย์ให้แก่นักท่องเที่ยวทุกด้านไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นขึ้นภูเขาทะเล แล้วก็ในเมือง
เข้าแล้วนะ
ในชนบทมันก็มีทุกๆที่นะครับตอนนี้ก็คือ
เราก็ยื่น ตัวที่
กำลังเดินเข้าไปด้านในนะครับทุกคนแล้วก็
นะครับ
ยื่นตัวให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปด้านในครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือกำลังก้าวขาข้ามประตูเข้าด้านในแล้วนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นพาชมฝาผนังนะครับการวาดรูปภาพต่างๆที่บ่งบอกถึง อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ การสร้างวัดวาอารามหรือว่าหอโหงอะไรประมาณนี้นะครับและมีรูปภาพเกี่ยวกับพระลักษมณ์พระราม วรรณคดีไทยนะครับและในภาพวาดแต่ละภาพก็จะมีความหมายไปในตัวของมันเองนะครับแสดงถึงการดำรงชีวิตของคนในสมัยก่อน จน สู่ยุคปัจจุบันนั่นเองครับ บ๊อบไปเที่ยวสถานที่ ที่สำคัญในไทยนะไปที่ไหนก็เจอแต่จีนซะส่วนมากนะครับส่วนพวกฝรั่งนี่ก็จะมีแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็อาจจะเพราะจีนอยู่ใกล้เราก็ได้นะครับ นักท่องเที่ยวทุกๆท่านที่จะเข้าไปด้านในก็ต้องปลดรองเท้าไว้ที่นี่นะครับออกมาก็เอาที่นี่ไปนะครับเพราะมีที่วางรองเท้าเรียบร้อยนะครับ ห้ามใช้รองเท้าขึ้นไปอย่างเด็ดขาดแล้วก็ด้านในก็ห้ามถ่ายรูปเหมือนกันนะครับมันก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่คอยบอกนะครับมันจะมีป้ายนะครับทุกคน
พาดูรอบๆนะครับ อันนี้คือวัดพระแก้วนะครับทุกคน เป็นบุญตาที่ได้มากราบไหว้แล้วก็สักการะบูชานะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็มาเห็นก็แบบโอ้โห บุญล้นทับ <laughs> ดีใจมาก และตอนนี้บ๊อบจะพาพี่น้องทุกท่านเยี่ยมชม ทุกตารางนิ้ว รอบๆวัดพระแก้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมไปด้วยกันนะครับ ความสวยงามแล้วก็ความอลังการยิ่งใหญ่นั่นเองครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของกรุงเทพมหานครมาแต่อดีตจนถึงณปัจจุบันนะครับ นับว่าอายุก็ประมาณ สองร้อยกว่าปีมั้ง สิ่งที่บ๊อบบรรยายไปถ้ามีอะไรที่ผิดพลาด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ๊อบต่อไปด้วยนะครับ พี่น้องทุกท่านที่น่ารัก สำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ที่ไม่รู้รายละเอียด ประวัติความเป็นมาของวัดพระแก้วก็จะมีล่ามแปลภาษาคอยบอกสอนแล้วก็คอยอธิบาย ทุกๆคำตอบที่ต้องการจะเรียนรู้นะครับ สำหรับช่างที่สร้างวัดนี้ขึ้นมาก็แบบฝีมือบรรจง ปราณีตสวยงามอลังการนะครับ อันนี้ก็คือพระธาตุเจดีย์ทองนะครับ แล้วก็มียักษ์ล้อมรอบพระธาตุข้างล่าง แล้วก็คอยดัน พระธาตุนะครับ แต่ไม่รู้ความหมายมันคืออะไร ใครรู้บอกทีนะครับ เอาละพี่น้องสำหรับทริปที่พา
ทุกท่านเยี่ยมชมวัดพระแก้วก็ได้สิ้นสุดลงเท่านี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามจากพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างประเทศด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่ชายที่แสนดีนะครับ ที่พาบ๊อบไปเที่ยวสถานที่สำคัญแบบนี้นะครับ ขอให้พี่ชายจงมีแต่ความสุขโชคดี มั่งมีร่ำรวยแล้วก็สุขสมหวังดังปรารถนานะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ